สวัสดีค่ะ ปูเป้กันชีค่ะ จำกันได้นะคะ วันนี้ปูเป้จะมาแชร์ความรู้ดีๆเกี่ยวกับเรื่องเบาหวานนะคะ การดูแลตัวเองสำหรับผู้ป่วยเบาหวานนะคะ ซึ่งอันนี้จะบอกว่า มาจากประสบการณ์ตรงมากๆ ทั้งจากที่ตัวเองเป็นผู้ป่วยเบาหวานด้วย แล้วก็ดูแลคุณแม่ที่เป็นเบาหวาน ดูแลคุณแฟนที่เป็นเบาหวานนะคะ แล้วก็เมื่อเร็วๆนี้ก็มีโอกาสนะคะ ได้ไปคอร์สอบรมนะคะ กับคุณหมอผู้เชี่ยวชาญด้านการดูแลผู้ป่วยเบาหวานเลยนะคะ แล้วก็ได้รับความรู้มาหลากหลายเรื่องราวที่อยากจะมาแชร์ให้เพื่อนๆทุกคนฟังกันนะคะ สำหรับเรื่องแรกนะคะ ที่ปูเป้อยากจะแชร์ในวันนี้นะคะ ก็คือ หก อาการบ่งบอกว่าเราเป็นเบาหวานค่ะ มาลองฟังกันดูนะคะ แล้วก็สำรวจตัวเองไปพร้อมๆกันนะคะ ว่าคุณกำลังมีความเสี่ยงเป็นโรคเบาหวานหรือเปล่านะคะ อาการแรกค่ะ คอแห้งหิวน้ำบ่อย อาการที่สองค่ะ มีอาการหิวอาหารบ่อยๆค่ะ ข้อที่สามค่ะ มีอาการตาพร่ามัวนะคะ มองไม่ชัดนะคะ รู้สึกเหมือนมีอะไรมาบังตาตลอดเวลาค่ะ อาการที่สี่ค่ะ อาการแผลหายช้านะคะ เวลาโดนนู่นนิดนี่หน่อยแล้วรู้สึกว่าทำไมหายช้าจังเลยนะคะ อาการที่ห้าค่ะ ปัสสาวะบ่อยๆ โดยเฉพาะในเวลากลางคืนนะคะ อาการที่หกค่ะ น้ำหนักตัวลดโดยไม่มีสาเหตุ และนี่เป็น หก อาการนะคะที่สามารถบ่งบอกได้ว่าเราเป็นโรคเบาหวาน ดังนั้นให้สำรวจตัวเองกันด้วยนะคะ ถ้าเกิดสมมุติว่าคุณมีอาการหลายๆข้อจากใน หก ข้อที่ปูเป้เล่าให้ฟังนะคะ แนะนำให้รีบไปพบแพทย์นะคะ เพื่อจะได้เข้าสู่กระบวนการรักษาหรือดูแลให้ถูกต้องนะคะ ยังไงก็เอาใจช่วยนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยจากเบาหวานค่ะ แล้วมาพบกับสาระน่ารู้ดีๆเกี่ยวกับโรคเบาหวาน รวมถึงวิธีการดูแลตัวเองสำหรับผู้ป่วยเบาหวานจากปูเป้ได้อีกในคลิปถัดๆไปนะคะ ยังไงอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องปูเป้ไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ